เตยก็ต้องการซื้อโต๊ะเหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้เนี่ยเตยได้มีการตกลงกับฟิล์มว่าโอเคฟิล์มพี่เตยจะซื้อโต๊ะหนึ่งตัวนะอ่ะจ่ายเงินไป แล้วทีนี้ฟิล์มเอาโต๊ะตัวนั้นมาให้แล้วเตยเห็นว่าโต๊ะตัวนี้มันมีตำหนินี่นะมันมีรอยขีดอยู่ ซึ่งตำหนิตรงนั้นเนี่ยเตยเห็นในตอนที่ส่งมอบสินค้ากันนะคะ แต่ว่าเตยก็ไม่ได้โต้แย้งไม่ได้อะไรเลย เหมือนที่ตัวบทใช้คำว่าโดยมิได้อิดเอื้อนนะคะ ก็แปลว่าเรามีการ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับทนายใบเตยเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้มีการพูดถึงเรื่องความรับผิดของผู้ขายในกรณีที่ทรัพย์สินมันชำรุดบกพร่องค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันว่าแล้วกรณีไหนบ้างที่ผู้ขายไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องนั้นค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเรา Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับที่ได้พูดไปในต้นคลิปนะคะ ว่ากรณีไหนที่ผู้ขายไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องของสินค้านะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 473 นะคะ ก็ได้ระบุเอาไว้ว่ากรณีไหนบ้างที่ผู้ขายไม่ต้องรับผิด กรณีที่1นะคะจะเป็นกรณีที่ผู้ซื้อได้รู้อยู่แล้วว่าสินค้านั้นมีความชำรุดบกพร่องค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างก่อนเลย เตยต้องการจะซื้อโต๊ะ1ตัวจากน้องฟิล์มค่ะ ซึ่งก่อนที่จะทำการซื้อขายกันเนี่ย เตยได้เห็นก่อนอยู่แล้วล่ะว่าโต๊ะตัวนั้นเนี่ยมันมีตำหนิ แต่เตยก็ยอมรับในตำหนิตรงนั้น แล้วก็ยินดีที่จะจ่ายเงินไปเพื่อให้ได้สินค้ามา ดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าโต๊ะจะมีตำหนิ น้องฟิล์มผู้ที่เป็นคนขายเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องของโต๊ะตัวนั้นค่ะ กรณีที่2นะคะเป็นกรณีที่เห็นโดยประจักษ์ในเวลาส่งมอบเลยว่าสินค้านั้นมันมีตำหนิ แล้วก็เราในฐานะของผู้ซื้อเนี่ยก็รับไว้โดยไม่ได้อิดเอื้อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เตยก็ต้องการซื้อโต๊ะเหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้เนี่ยเตยได้มีการตกลงกับฟิล์มว่าโอเคฟิล์มพี่เตยจะซื้อโต๊ะหนึ่งตัวนะอ่ะจ่ายเงินไป แล้วทีนี้ฟิล์มเอาโต๊ะตัวนั้นมาให้ แล้วเตยเห็นว่าโต๊ะตัวนี้มันมีตำหนินี่นะมันมีรอยขีดอยู่ ซึ่งตำหนิตรงนั้นเนี่ยเตยเห็นในตอนที่ส่งมอบสินค้ากันนะคะ แต่ว่าเตยก็ไม่ได้โต้แย้งไม่ได้อะไรเลย เหมือนที่ตัวบทใช้คำว่าโดยมิได้อิดเอื้อนนะคะ ก็แปลว่าเรามีการยอมรับสิ่งนั้นมาโดยที่เราไม่ได้มีการโต้แย้งหรือว่าบอกว่าเฮ้ยมันมีตำหนิให้ไปเปลี่ยนตัวใหม่อะไรแบบเนี้ยเรายอมรับมา ดังนั้นก็ถือว่าเราในฐานะผู้ซื้อเนี่ยยอมรับสินค้าที่มีตำหนินั้น ผู้ขายก็ไม่ต้องรับผิดค่ะ แต่กรณีที่ 1 กับกรณีที่2นะคะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่ากรณีที่1เนี่ยจะเป็นกรณีที่มีการรู้ก่อนที่จะทำสัญญา เช่นว่าฟิล์มเดินมาบอกเลยว่าพี่เตยโต๊ะตัวนี้มันมีรอยนะนิดนึงพี่โอเคไหมเตยบอกเตยโอเค แบบนี้คือจะเป็นกรณีที่1ค่ะ ส่วนกรณีที่2จะเป็นกรณีที่เหมือนกับว่าเตยไปซื้อโต๊ะกับฟิล์มแต่ว่าเตยเพิ่งมาเห็นว่ามันมีตำหนิตอนที่จะส่งมอบกัน แต่เตยก็ยังยินดีที่จะรับเอาไว้ อันนี้จะเป็นกรณีที่2จะแตกต่างกันนิดนึงค่ะ กรณีที่3นะคะ กรณีสุดท้ายก็จะเป็นการขายทอดตลาดค่ะ ทรัพย์สินที่เราไปซื้อมาจากการขายทอดตลาดนะคะ คือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า การที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นหนึ่งมาเพื่อไปขายทอดตลาดเนี่ยมันเป็นกรณีที่ทรัพย์นั้นอาจจะถูกยึดมาก่อน ดังนั้นถ้าสภาพมันเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคนที่จะมาซื้อต่อจากการขายทอดตลาดเนี่ยถ้าได้ทรัพย์สินที่ชำรุดไปอย่างเงี้ยก็คือไม่สามารถเอาผิดผู้ขายได้ค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเตยไปซื้อทรัพย์ที่ ถูกขายทอดตลาดมา แล้วเอามาขายต่อให้กับน้องฟิล์มแบบนี้ถ้าน้องฟิล์มได้ทรัพย์สินที่มันชำรุดไปเนี่ยกรณีนี้น้องฟิล์มอาจจะมาเอาผิดกับเตยได้ในฐานะผู้ขายค่ะเตยไม่สามารถอ้างได้ว่าทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากขายทอดตลาดมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะค่ะสรุปง่ายๆนะคะก็คือว่ากรณีที่ผู้ขายนะคะไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องนะคะก็คือ 1. ผู้ซื้อรู้อยู่แล้วนะคะว่าทรัพย์สินนั้นมันมีความชำรุดบกพร่องค่ะ2นะคะก็คือเห็นได้ในขณะส่งมอบว่าทรัพย์นั้นมันชำรุดบกพร่องและผู้ซื้อก็ยังยินดีที่จะรับทรัพย์สินนั้นเอาไว้ค่ะส่วนข้อที่3คือการขายทอดตลาดนั่นเองค่ะถ้าเป็นกรณีทั้ง3กรณีเหมือนที่อธิบายมาเนี่ยก็คือผู้ขายไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องของทรัพย์สินนั้นค่ะแต่ก็จะมีความแตกต่างกันเหมือนกรณีที่เป็นกรณีการขายทอดตลาดเหมือนที่ได้อธิบายไปนะคะว่าถ้าเป็นการที่ได้ทรัพย์นั้นมาจากการขายทอดตลาดในครั้งแรกเลยเนี่ยผู้ขายไม่ต้องรับผิดเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสภาพมันเป็นทรัพย์เป็นยังไงแล้วเราก็ยินดีที่จะรับเอาไว้นะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นกรณีที่ซื้อทรัพย์มาจากการขายทอดตลาดแล้วเอาทรัพย์ที่ชำรุดนั้นน่ะไปขายต่ออีกทอดนึงอันนี้ต้องดูก่อนว่าผู้ซื้อเนี่ยเขายอมรับทรัพย์ชำรุดไปไหมหรือเขารู้ถึงความชำรุดบกพร่องไหมอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากล่าวกันอีกทีนึงค่ะว่าผู้ขายจะมีความผิดหรือเปล่าค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับกรณีไหนที่ผู้ขายไม่ต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องบ้างนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับประโยชน์แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Modern Law ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะสามารถสอบถามมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะหรือว่าจะโทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะท้ายนี้นะคะเตยก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy แล้วก็รายการ Law Talk ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเตยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ